อืมอืม อืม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  อืมอืม
ใช่ปะ โอ้เร็วมากเลยนะครับบริการ สวัสดีครับ อ๋อเลี้ยวผิดซอย นี่เพิ่งเรียกครั้งแรกเลยนะเนี่ยฮะ
ก็เพิ่งเพิ่งขับได้ไม่ถึงอาทิตย์
อ๋อเหรอฮะโอ้ดีใหม่กันทั้งคู่เลย ฮะ เอ้ยจะไป ผมจะไปขึ้นคนขับซะละ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะไปไหว้คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วนะครับก็เลยจะไปเที่ยวที่เมืองกาญกันไปกันหลายคนนะครับคุณอาของคุณบีเนี่ยก็จะไปด้วยก็นั่งรถตู้เหมือนคราวที่แล้วเมื่อเช้าออกมาจากที่เราพักเราก็นั่งอะไรนะ Grab ผมเพิ่งสมัคร Grab ครั้งแรกนะแล้วก็นั่งครั้งแรกแล้ว คน คนที่ขับนะครับก็บอกว่าเพิ่งขับเหมือนกันเพิ่งผ่านมาได้หนึ่งสัปดาห์เองนะครับก็เป็นมือใหม่เหมือนกันประสบการณ์นั่ง Grab ครั้งแรกที่เมืองไทยก็โอเคนะครับสะดวกรวดเร็วง่ายเหมือน Uber เพราะเขาบอกว่า Uber ที่นี่ไม่มีแล้วให้ใช้ Grab พร้อมแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางครับวันนี้ รถตู้ คุณอา คุณอาไปด้วยนะฮะ คุณตาคุณอา วันนี้คุณตาบอกว่าตั้งใจอย่างยิ่งจะไปเอาวุ้นเส้น เอ่อที่เมืองกาญคราวที่แล้วติดใจมากวุ้นเส้นเมืองกาญนะฮะ บางใหญ่เหรอ
บางใหญ่ไปบางใหญ่
ไปบางใหญ่ฮะ
ถูก
ครับ โอเคไป
ตั้ง ตั้งให้ตั้ง
โอ้โหคุณผู้ชมปั๊มนี้ใหญ่จริงๆ ปั๊มน้ำมันมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ กลับมาแต่ละครั้งนี่มันนี่หัวหัวจ่ายนี่ก็ทันสมัยนะเนี่ย กว่าอเมริกาเยอะเลยดูดิฮะ โอ้โห ดู ทันสมัยนะเนี่ย โหปั๊มนี้นี่ก็ ขนาดกาแฟยังมีไดทรูเลยนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหนี่มัน
เป็น
ยังไปอีกไกลนี่มันมีฟิตเนสด้วยนะข้างในอ่ะ
อย่างเนี่ย
ปั๊มน้ำมันมีฟิตเนสด้วย
ใหญ่มากที่นี่
โอ้โห คุณผู้ชมไปกันใหญ่แล้วกลับมาเที่ยวนี้ปั๊มน้ำมันมีฟิตเนสเฉยเลย <laughs> ปั๊มน้ำมันอะไรวะเนี่ยพี่ นู่นนะตึกตรงนั้นน่ะที่ออกกำลังกายอยู่ในปั๊ม ซาลาเปาอะไร นี่ไม่ใช่เหรอซาลาเปา
นี่อยู่นี่ร้านนี้
อันนั้นอร่อยเหรอ
เอาเอาวราพรนี่ เออนี่นี่นี่
ฮะแต่อันนี้ขายเปา <laughs> คนละร้าน
เออนั่นก็มีเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อมันขายซาลาเปาเหมือนกัน
นี่นี่อันนี้ใหญ่
เอาเฮ้ยโมมาลองดิอาติ๋มบอกอร่อย
มันมีหลายไส้
เหรอฮะอร่อยเลยเหรอ
โอ้พัฒนาไปมากเลยเนี่ย
ตายังบอกพัฒนาไปมาก
ซาลาเปา หมูแดงครับ
หมูแดงเอาหมูแดงหก
มีแปะกล้วยมีถั่วดำก็ไม่เร็ว
ครับ เออนี่สว่างหน่อย เออแถวแถวกลางนี่นะครับที่คุณพ่อคุณแม่คุณยายอยู่ที่นี่นะฮะ อ๋อคุณยายเลย โอ้แต่รูปหลุดไปแล้วนะครับ
Who left Coca-Cola?
โหนั่นนั่น
นี่คุณยายของพ่อเอก
อ่าเนี่ย
ต่อไม่ได้อะไร
ผมผมเอาของมาฝากนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก อ่ะเข้ามานั่งก่อนเดี๋ยวทานกาแฟโอ้ยดีใจเลยดิพอดีรายการกำลังออกเลย
<laughs> เดือนพฤศจิกาใช่ไหมฮะงานสะพาน
ใช่ สวยด้วยปีนี้
อ๋อ ลำบากใช่
ค่ะต้องต้องเกา แล้วก็ต้องทำต้องทำเอง
อืม
ตอนต้มมันต้องทำเอง
สูตรโบราณ
เด็กเด็กเด็กเขาทำไม่ได้อะ
ตอนเด็กๆก็แม่ผมก็ทำอย่างนี้
แต่
ใส่ขวดเอาไว้
เมื่อเมื่อก่อนขวดมันใหญ่เดี๋ยวนี้เราเอาขวดเล็กๆได้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อนี่มีคำอธิบายไว้ให้ด้วย
แต่ใช่
คุณผู้ชมครับวันนี้นะผมมาเยี่ยมคุณป้าวันนาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาไหว้พ่อแม่แล้วก็แวะมาตรงนี้นะครับที่สะพานข้ามแม่น้ำแคววันนี้นี่ต้องบอกว่าคนเยอะมากๆเมื่อกี้เจอคุณป้าแล้วนะครับแล้วก็คุณป้าเล่าให้ฟังว่าปีนี้เนี่ยกับปีที่ผมมาเนี่ยคือแตกต่างกันมากๆนะครับตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยคุณป้าบอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางเมืองกาญเนี่ยเขาเปิดเส้นมอเตอร์เวย์ใหม่นะครับคือขับมาได้อย่างเร็วมากเลยใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีแค่นั้นก็ถึงนะครับเขาบอกว่านักท่องเที่ยวจะมาเมืองกาญเนี่ยง่ายมากๆอ๋อนี่เขาใช้เวลาสร้างนานไหมเนี่ย
นานนานมาก
วันนี้คุณป้าจะพาเราไปกินอาหารไปกินแกงป่าเหมือนคราวที่แล้วร้านเดิมเลยนะครับที่เราไปกินแล้วก็ที่ผมอายมากๆคืออะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนเรามามายืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับที่ข้างหน้าออฟฟิศของคุณป้าเนี่ยผมเจอวิดีโอตัวเองเนี่ยเปิดอยู่ตรงที่ <laughs> ที่ตรงทีวีแล้วก็ตรงทีวีใหญ่ด้วยเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนี้เมื่อกี้เดินถ่ายถ่ายอยู่เห็นตัวเองอยู่ในจอยักษ์ ตรงเนี้ย ตรงตึกตรงเนี้ยคุณผู้ชม เนี่ย
อ๋ออันนี้ไปนู่นอ่าไปเขาปูไง
อ๋อใช่ฮะใช่
ที่ไปดูวิวอ่ะ เขาเรียกอะไรนะคะ อ่าเขาปูน
เออชอบอันนี้ถั่วตัด ขออันนี้สักสามเลยได้ไหม อร่อยมาก โอเคครับอันนี้ น้ำตาลปึกเอออันนี้ เอากลับก็ได้อะแต่ว่าถ้าใช้แล้วติดใจแล้วมันจะซื้อต่อได้ไงเนาะ โอ้ยอันนี้ก็อยากกิน อันนี้เอาด้วยอันนี้เอาด้วย ตุ๊บตับมีขนมตุ๊บตับไหมฮะ ตุ๊บตับ อ๋อมันมีทั้งไทยทั้งพม่าเลยเหรอ อ๋อนี่ไงตุ๊บตับซัมเมอร์ เนี่ยเขาเรียกขนมตุ๊บตับอ่านดิ พูดดิ
ตุบ
ตุ๊บตับเนี่ยคือตุ๊บ
อ่า
ตับ <laughs> อร่อย อ๋อมันมีทั้งไทยทั้งพม่าไหนพม่าไหนพม่าเป็นไงนะฮะ
เนี่ยค่ะพี่คุณตักเข้ามาจ้ะ เป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋อที่ อ๋ออันนี้อร่อยกว่านี้อีกเหรอ
แล้วแต่ค่ะคน
แล้วแต่คนชอบ
แต่ว่าขายดีกว่า
เคยกินเคยกิน
อันนี้ขายดีกว่า
อ๋อเหรออันนี้เอาสอง โอเคอันนี้สอง เพราะเราก็เคยกินแต่ไทย
ถุงร้อยได้จ้ะ
โอเคโอเคครับ อ๋อนี่เป็นน้ำแตงโม ช่วงนี้ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะใช่ไหมฮะเนี่ยดูคนคึกคักมากเลย อ้าว โอเคเอาอุดหนุนเต็มที่เลยครับ นี่แหละ คุณป้าวันนาให้ของเต็มไปหมดเลยนะครับยังให้เห็ดโคนมาอีกที่หายากด้วยนะคุณป้าทำเองนี่คุณตานี่ตามมาเอาวันนี้นะฮะวุ้นเส้นท่าเรือนี่คือสุดยอดใครยังไม่เคยลองนะต้องมาลองนะทองม้วนนี่สุดยอดนี่ผมชอบพวกนี้ด้วยมีกรอบสมุนไพร นี่นะฮะ เนี่ย มีกรอบก็อร่อย หมอนทอง อ่ะซื้อให้บี ไปเลย
พี่จะเอาอันนี้มากกว่านั้น <laughs> อยากได้อันนี้
ฮะจริงอ่ะไม่เอาหมอนทองเหรอ ให้ไอติมเร็วๆมาขอบคุณโมครับมาขอบคุณ ขอบคุณครับดังๆโม ใครที่มาเที่ยวสะพานแม่น้ำแคว ที่บริเวณตรงนี้ของคุณป้านะครับเป็นที่จอดรถฟรีนะครับไม่ได้คิดตังอะไรเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยคือห้องน้ำไม่เก็บตังค์ด้วยนะครับซึ่งคุณป้าบอกว่าเป็นการทำบุญช่วยคนปลดทุกข์นะครับแล้วจะได้บุญเองคุณป้าพูดนะฮะ
เนี่ย
บี อ่ะขอบคุณหน่อย
โอ้ซัมเมอร์จะชอบมากเลยตัวนี้
บีบี
ใส่ใส่ใส่รถเลย
ไปขึ้นรถ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณ
พอดีที่ยังกำลังรอ ไม่เลี้ยวขวาแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงฝั่งซ้าย
คุณผู้ชมครับวันนี้มาถึงร้านนี้อีกแล้วนะครับมากินเป็นรอบที่สองแล้วร้านแจ๋วแกงป่าปลาเผานะครับขนาดคุณป้านะครับที่เป็นคนท้องถิ่นจริงๆเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยแล้วยังทำแกงป่าอร่อยด้วยนะครับถามคุณป้าว่าจะกินแกงป่าที่ไหนคุณป้าแนะนำมาที่ร้านนี้นะครับ แจ๋วแกงป่านะฮะ คือถ้าใครมาเมืองกาญเนี่ยมีโอกาสมาก็แวะมาได้นะครับที่ร้านนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แจ๋วเนี่ยคนเนี้ยไปลงให้นะ ไปลงให้เธออะ
<laughs> อ๋อ คุณแจ๋ว
นี่นี่เขาทำให้ นี่นี่เขาทำให้
อ๋ออ๋อขอบคุณครับเห็ดโคนโอ้ มีคุณแจ๋ว
ใช่ไหมฮะคุณแจ๋วเนี่ยคนเจ้าของ
คราวที่แล้วเราไม่ได้เจอ
เขาลงให้เธออะ
เห็ดโคนนี่สุดยอดของ เมืองกาญบี ถ้วยมา
คนคนอยู่เมืองกาญนี่ต้องรู้รู้จัก
ใช่ฮะผม ผมเคยช่วยช่วยแม่ ล้างขี้ดินนั่นแหละ
กินไม่ได้หรอก
ต้องมานั่งขูดอะ
เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มัน
ขูดแล้วก็มาต้มมาแช่มาอะไร
คนที่จะไปเก็บอะ
กบทอดครับกบทอด อืม ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับเป็นเครื่องหมายการันตีได้เลยว่าร้านนี้แกงป่าอร่อยจริงๆแล้วนอกจากแกงป่านะครับวันนี้พี่เจ้าของร้านเนี่ยเขา เอ่อผัดเห็ดโคนมาให้เรากินด้วยนะครับพิเศษเพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นหน้าเห็ดโคนของเมืองกาญนะครับก็เลยได้กินเห็ดโคนแล้วคุณผู้ชมดูโต๊ะนี้ดิ
เขาเพิ่งทำเขาเพิ่งทำเห็ดโคนมาให้กิน
กินกันเรียบ โอ้เมนูนี้คุณผู้ชม ต้มยำอึ่ง คุณตาบอกเมนูนี้นี่สุดยอดนะ เดี๋ยวมีโอกาสผมมาเยี่ยมอีกนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
โอกาสมาครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
หายป่วยเร็วๆนะครับ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาให้ทันสะพานขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดี โอเคครับคุณผู้ชมมาเยี่ยมคุณป้าวันนี้ที่เมืองกาญนะครับก็จะเดินทางกลับกันแล้ว คุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาตามฝันตามอะไรนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยมาถ่ายที่บ้านตัวเองแล้วให้คุณผู้ชมดูแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ตั้งใจจะมาเนี่ยเพราะว่าเมื่อคลิปก่อนนั้นที่ออกไปเนี่ย คือพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยที่มาเป็นเจ้าของบ้านใหม่ของบ้านผมเนี่ยเขาเขียนคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับเสียดายผมน่าจะเข้ามาทักเขาหน่อยหรือว่าอะไรแล้วเมื่อกี้คุณป้าวันนา ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับว่าเขาก็อยากให้ผมเข้าไปทักเหมือนกันนะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมเลยกลับมาใหม่นะ จะลองเข้าไปถามเขาดูว่าเขาอยู่หรือเปล่านะครับพี่เจ้าของร้าน โอเคครับคุณผู้ชม ดีใจมากๆเลยนะครับสรุปคือผมไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรนะครับไม่ไม่อยากจะรบกวนพี่เขาได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านนี้แล้วนะครับที่ผมเคยมาถ่ายเนี่ยก็คือเขาบอกว่ารื้อห้องเก่าห้องเดิมบ้านผมเนี่ยออกไปทั้งหมดเลยตอนที่เขาซื้อแล้วก็มาทำเป็นร้านค้าอย่างเงี้ยนะครับก็มีโอกาสได้คุยกับพี่เจ้าของร้านแล้วนะครับเรียบร้อยก็รู้สึกว่ามาครั้งนี้ก็คือทำสำเร็จได้เจอได้คุยได้ทักทายได้รู้จักกันก็ดีใจเราก็ได้รู้แล้วว่าเจ้าของบ้านที่มาอยู่แทนเราเนี่ยคือใครนะครับ